สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ปุ้ย follow อีกแล้วนะคะ วันนี้ทริปนี้แม่ปุ้ยก็จะมาเที่ยวที่เขาใหญ่ค่ะ อันนี้ก็คือร้าน The Vision Brown นะคะจะอ่านถึกอ่านผิดดอกพี่น้อง มากินอ่าพิซซ่ากับสเต็กจ้า แต่ว่าบ่ได้กินกาแฟเพราะว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวสิเข้าห้องพักจ้า ถ่ายบรรยากาศในร้านจ้า เมื่อกี้ปุ้ยกินพิซซ่าไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้อั่นรีวิวตอนกินให้เบิ่งดอกจ้ามีเพลง มีเพลง อันนี้ก็สิเป็นนั่นร้านเขาเจ้าเพิ่งเปิดใหม่หรือเปล่าไว้สำหรับไอ้คาเฟ่เนาะ แต่ว่าคาเฟ่ของเขาเจ้าอยู่ด้านบนเด้จ้ะ คาเฟ่อยู่ด้านบน แต่ว่าปุ้ยคงไม่สั่งอะไรกินหรอกเพราะปุ้ยอิ่มแล้ว ปุ้ยอิ่มแล้วจ้าปุ้ยเฮ็ด อ่า ปุ้ยถ่ายแคนดูบรรยากาศให้เบิ่ง ว่าเพิ่น บรรยากาศเพิ่นก็สิอยู่เนินเขาแบบนี้แหละ มีดอกไม้นะคะทุกคนค่ะ ร้านจะอยู่ด้านบนเดินขึ้นไป คลิปนี้ก็จะยาวแน่ เพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศเริ่มหนาวหนาวลมหนาวหนาว ที่เขาใหญ่ ทุกคนจ๋าสวยมากเลยดอกไม้ ยาว อยากให้ทุกคนแวะมาชิมนะคะ สเต็กแล้วก็คาเฟ่ติดถนนทางอ่ะ สิขึ้นเขาใหญ่เลยจ้ะ นี่แหละจ้าร้านเพิ่น ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ปุ้ย follow อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ปุ้ยมาเที่ยวเขาใหญ่จ้า แต่ตอนนี้แม่ปุ้ยกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ปุ้ยสิเข้าไปหม่องที่พักเด้อจ้า อันนี้เฮาก็มากิน ข้าวอยู่ บ่ได้กินข้าวจ้ากินพิซซ่า แต่ว่าปุ้ยบ่ได้รีวิวให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า มันมีเพลงอ่ะจ้า มีเพลงอยู่ ก็เลย เดี๋ยวแม่ปุ้ยอ่ะสิเข้าไปหม่องพัก ติดตามชม ด้วยกันนะคะ ว่าที่พักแม่ปุ้ยจะเป็นแบบไหน ตอนนี้เรากำลังอยู่โคราชนะคะทุกคน เราจะเข้าไปที่พักแล้ว แต่ตอนนี้ตามรถบรรทุกอยู่หนึ่งคัน วิวสวยมากเลยนะคะที่โคราชเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่พักพร้อมกันนะ เดี๋ยวถึงที่พักเดี๋ยวปุ้ยรีวิวให้ดูนะคะทุกคน โอ้ยผัวข่อยก็ขับรถไวไวนะจ้ะ แดดว่าแดดผมสิสิแดดอยู่ข้างนอก ที่พักของเราก็อยู่ประมาณ
แม่ทางนี้
หันไปทางไหน
เนี่ยรถพ่อเนี่ย
นี่ เขา ก็เขาข้างหน้าก็เขา
จ้าก็สวย ให้ดูวิวไปกับปุ้ยนี่แหละ คนถึงแล้วที่พัก เดี๋ยวปุ้ยขอจอดคุยโทรศัพท์
สามสิบ เดือนสิบก็อ๋อถ้าเดือนสิบเหรอ
เหมือนไร่เลยอะเนาะตรงนี้น่าจะเป็นฟาร์ม ฟาร์มผลิตผักหรือเปล่าปลูกผัก บรรยากาศสวยข้างนอกก็อากาศดีแล้วค่ะ ที่ข้างนอกนี่มันเย็นเนาะ น่าจะเป็นฟาร์มของเขาอะเนาะฟาร์มอะไรพี่วัด ระหว่างทางก็จะถ่ายวิวให้ดูอย่างนี้แหละค่ะ โอ้ เลยค่ะพี่น้องเลยเลยเลย ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว how to มาถึงแล้วนะจ๊ะ